ครับก็วันนี้เป็นวันที่สิบมกราคมแล้วนะ ก็ อีกสองวันจะเป็นวันเด็กนะครับ ก็มาเปิดของที่สั่งมา ก็ไวงั้นนะมาโมสั่งเมื่อวานวันนี้ได้ละ นะครับ แต่ว่ามันก็กล่องแบบนี้มันไม่ค่อย แข็งแรงอ่ะ มันยุบบุบหมดเลยดูดิ นะมันแต่ของน่าจะปลอดภัยมั้ง นะแต่ว่าเนี่ยมันยุบดูดิ ไปรษณีย์ก็โหดมาก นะครับ ซื้อมาจากคุณ ศาสชัยรูปหล่อนะ ศาสชัย เออดูกัน ส่งมาให้ดูก็ห่อดีนะ โอเค น่าจะรอด กล่องก็เหลือเยอะ เออ โอเคอย่างนี้ได้รอด แต่มันก็ไม่ซีเรียสหรอก ตัวกล่องจะบุบจะอะไร แต่ว่าถ้า กล่องดีๆมันก็ดีต่อใจ โอเคนะฮะ แอปเปิลห่อ สวยงาม กับงานฟิล์มแม็กฟาเรนตอนนี้ได้มาในราคา พันหนึ่งร้อย บาทรวมส่งนะฮะ ก็ มองอยู่นานแล้ว เอ๊ะ เอาดีไม่เอาดีไว้ตัวนี้ <laughs> แต่ลงเอาดีกว่าเว้ย หมาน่ารัก <laughs> มาดูกันว่าคืออะไร หมาน่ารัก แต่ body ตัวนี้ซุปเปอร์แมนพี่ไม่ชอบเลย นะครับ เป็น body ที่แม็กฟาเรนเอามาย้อม น่าจะเป็นของ เอ่อ อะไรวะ จำไม่ได้ เป็นซุปเปอร์แมน ตัวหนึ่ง The Dark Knight Return หรืออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ ซึ่งพี่ก็ไม่ได้สนใจเลยตัวชุดนั้น แต่ก็เห็น เอ๊ะ ไม่ แม็กฟาเรนมันไม่เอา แค่แอบคิดเฉยๆ ว่ามันไม่เอา body นั้นมาทำหรอวะ มาจนได้ <laughs> นะครับ ดูกันว่า body อะไร นี่ นี่ว่าจะมาน่ารักชอบ หมามีผ้าคลุมเป็นผ้าด้วย นะครับ ก็คือ ดี ซี Multiverse Superman and Krypto แล้วก็ซูเปอร์แมน body นี้ โอ้โห ดู ล่ำไปไหนวะเนี่ย <laughs> แต่ว่าใน comic ก็มีบางเวอร์ชั่นนะที่ล่ำๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หน้าของซูเปอร์แมนที่กลับมาจากความตายนะครับ แล้วมือขยำขยี้ซักผ้ามั้งไม่รู้กำปั้น โอเค แต่น่าจะมีมือ flying นะ หรือว่าของตัวอื่นมาเปลี่ยนก็ได้เปล่าไม่รู้ แต่สีดูไม่ค่อย match กับเขาอะดูแล้วนะฮะโอเคซูเปอร์แมนอีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น McFarlane McFarlane Collect Collector Edition พี่อยากได้ Sinestro ยังไม่เห็นเลย ยังหาไม่ได้เลย Sinestro เวอร์ชันปกตินะ แต่ดูนี่ดิผอมใช่ <laughs> แต่ว่าเออเจ้า Doomsday อะแหมสัตว์จีนนะใช่ไหมนะครับดูนะ นี่หุ่นแบบนี้นะ แล้วมาดูทางนี้ อ่า เอ้ยก็พอได้อยู่นะ <laughs> โอเค Character card นะครับ เป็นซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมน and Krypto นะฮะ หัวนี้น่าจะไปเปลี่ยนกับ body ของซูเปอร์แมนตัวอื่นได้ แต่เป็นซูเปอร์แมนเวอร์ชันผมยาวนะ นะครับ ก็เห็นใน YouTube มีเอาไปเปลี่ยนเป็น เอาไปเปลี่ยน body ของซูเปอร์แมนชุดดำก็ก็ก็ match อยู่นะ นะครับซูเปอร์แมนชุดดำตรงท้องมีมีรอย ใช่ป่าวะ เออ นิดนึงก็ไม่ใช่เป็นรอยปั้น โอเค นะครับ ใครสนใจก็ไปจัดนะ อันนี้พี่ได้มาพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ See you again next time, my friend. Thank you for watching. Bye bye. สุขสันต์วันเด็กล่วงหน้านะครับ.